ฮัล โหล เลิศ เลิศบ้านนี่พี่น้องขา ให้ลาวมาออกนอยเลยเม็ดเดียว ช่วงนี้ฮานอยเดินดีจ้าเดินดีสุดๆพอสมควรถ้าวันก่อนเมื่อวันก่อนหน้าไหนวะเมื่อวันก่อนหน้านูนไม่หลุดนะเมื่อวันเมื่อวันปลืนไม่หลุดนะคือห้าวันติด นะจ๊ะ เสียดายหนึ่งหกไปซื้อลาวให้นอยปกติจ้า อ่ะขอแชร์เดียวแม่ ขอแชร์เดียวขอแชร์เดียว ขอแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยจ้าขอแค่แชร์เดียวจ้า ขนตาเด้งมากหุ้ยแอปเขาดี Facebook วันนี้เขาอัพโหลดแอปใหม่เนาะไลฟ์สดมี ให้ขนตามาฟรีหนึ่งคู่ด้วยวันนี้เลิศ เมื่อวานก็เข้าฟันสามนะคะเม็ดเดียวที่ให้ไปคือถ้าใครตัดเล่นก็คือได้เลยเมื่อวานออกสามหกวันนี้ให้หนึ่งออกหนึ่งหก แล้วก็เมื่อวานก่อนหลุดถ้าไม่หลุดเมื่อวานก่อนนะ เลิศ สวัสดี หนึ่งพันหกร้อย ท่านจ้าขอคนละแชร์ได้ไหมจ้าแม่ แชร์ให้ถึง เอ่อถึงไหนล่ะ แชร์ให้ถึงฝั่งลาวเลยอะ เออแชร์ให้ถึงฝั่งลาวเลยจ้า วันนี้ต้องมาเลขเจ๊ฟองเบียร์นะจ๊ะ แชร์ให้ถึงฝั่งลาวเลย แชร์ให้ถึงฝั่งลาวเด้อ เออให้เขารู้ว่าเลขเจ๊ฟองเบียร์เขาให้อะไรให้เขาออกให้มั่ง เออมันก็จะได้กินเลยนะช่วงเนี้ยล็อกไปไหนหมด เอ้ย มาเหอะหิวโหยนะอยากมากเลยตอนนี้ลาวเนี่ยหิวโหยหิวโหย โหยหิว เออ หิวโหยมากเลยจ้า ออกออกให้หน่อยเด้อหิวโหยมากเลยเนี่ยไม่เข้าหลายงวดแล้วเนี่ยสามสี่งวดแล้วเนี่ย หิวโหยอ่ะโหยหิวอ่ะ อืมสวัสดีพันเจ็ดค่ะเพจโดนปิดกั้นนะจ๊ะฝากแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะแม่ ขอคนละแชร์ใช่เกือบแตกสามตัวเจ็ดสองหนึ่งออกเจ็ดสี่สองใช่เกือบแตกสามตัวจะให้สามแชร์เลยเจ๊ขอบคุณมากจ้า อ่ะพิมพ์พร้อมเลยจ้าจะหนึ่งทุ่มแล้วไม่ รีรอลีลาอะไรใครจะเอฟกล่องสุ่มนะจ๊ะกล่องสุ่มน้ำปลาร้าบวกแผ่นทองมงคล นะคะกล่องละหกสิบเก้าบาท แม่กลับมาแล้วไปลาวต่อเออ นะมันเป็นช่วงๆของของของดวง เนาะ อืมช่วงดวงขึ้นขึ้นให้มั่วยังเข้าเลยนะเธอเชื่อไหม อืมช่วงดวงดีๆอ่ะดวงพีคๆอ่ะให้มั่วยังเข้าเลยอ่ะ ช่วงดวงไม่ดีนะคำนวณให้ตายคิดให้ตายคำนวณแค่ไหนสูตรล้ำเลิศไม่เข้าอ่ะ ช่วงดวงดีๆนะ คำนวณยังเอ้ยช่วงดวงดีๆนะไม่ต้องคิดมากให้ คิดเดาๆเอาหุ้ยมาเว้ย ช่วงช่วงดวงไม่พุ่งดวงไม่ปังนี่คำนวณยังไงก็ไม่มานะเธอ อืม นี่เรื่องจริง อ่ะรอดแล้วตามเราต่อนะคะเจปังมากค่ะนอนปกติอ่ะ โอเคขอคนละแชร์ได้มีจ้า อืมขอคนละแชร์นะกล่องสุ่มน้ำปลาร้าบวกแผ่นทองมงคล นะจ๊ะแผ่นทองมงคล หกสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี รหัสหกเก้าค่ะใครจะ เอฟ สามารถ เอฟ มาได้เลยน้ำปลาร้าบวกแผ่นทองมงคล ในราคาหกสิบเก้าบาทรุ้นแหวนทอง ศูนย์จุดหก กรัมและทองหนึ่งบาทนะจ๊ะ รหัสหกเก้าจ้าอยู่ได้พอจีนแหละขอบคุณจ้าตัวเอง อ่ะพิมพ์พร้อมเลยจ้า ขอคนละแชร์นะ ส่งดาวให้ได้นะ เฟซฉันก็พัฒนาแล้วนะเมื่อก่อนส่งไม่ได้เดี๋ยวนี้เขา เขาอนุญาตให้ส่งดาวแล้วนะ เออดาวเดิมไม่ได้หรอกอืม เออ รหัสหกเก้าใช่จ้ะมีช่วงของดวงถูกต้อง ทำไมเงียบจังเลยเนี่ย อ่ะขออีกหนึ่งแชร์แม่ใคร แชร์น้อยมากเลยอ่ะ แชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะจ๊ะ เพจจริงหรือเพจปลอมเพจจริงจ้าต่อเงินต่อทองยังมีเปล่าจ๊ะต่อเงินต่อทองช่างไม่ได้ผลิตไม่ได้ทำมาค่ะช่วงนี้ นะคะคุณแม่ ใช่ค่ะพิมพ์แค่รหัสหกเก้าจะมีระบบดูดตอบกลับเข้าไปนะคะ หนูขอสองพันคนได้ไหมคะแม่เดี๋ยว capture เลย ทีเดียว นะคะเดี๋ยวรอคนเข้ามาสองพันคนค่ะแม่แค่นี้นะจ๊ะ หนูขอแค่สองพันคนนะคะ ถือว่าน้อยมากเลยนะแม่สองพันคนเนี่ยไม่ได้ขอเยอะเลย แม่แม่ช่วยหนูแชร์หน่อย กินได้ นะ อ่ะพันเจ็ดและอีกสามร้อยจริงๆแป๊บเดียวแล้วเนี่ยโอ้โหเพจโดนปิดกั้นน่ะ ขนตาปังมากแม่ว้าย เอฟเฟกมันเป็นเอฟเฟกนะอืมมันเป็นเอฟเฟก กำไรปีเสียมีไหมไม่มีค่ะปีเสียไม่มีค่ะปีเสียไม่ค่อยได้ขายค่ะ ตอนนี้สั่งทำ กำไร ชุบทอง รุ่น ท้าวเวสสุวรรณ เป็นรุ่นโคตรรวยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอตัวกำไรเสร็จก็จะทำพิธีพุทธาภิเษก เออเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูน่าจะมาเร็วๆนี้อาจารย์ เป็นกำไรชุบอ่าเป็นกำไรชุบชุบทองนะคะมีสีทองแล้วก็มีสีเงิน เป็นแบบนี้สวยไหมสวยมาก นะคะรับรองว่าไม่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียว และเราจะใช้พระอาจารย์ทางด้านสาย องค์ท้าวเวสเลยในการทำพิธีพุทธาภิเษก นะจ๊ะเร็วๆนี้นะจ๊ะ แล้วก็มีไม่เยอะ นะจ๊ะมีไม่เยอะด้วย โอเคนะจ๊ะ สบู่รหัสห้าสิบถ้าแม่จะ เอฟ สบู่อยากได้สบู่สามารถพิมพ์รหัสเข้ามาได้เลยว่าห้าสิบพร้อมค่ะไม่เห็นตั้งนานเพจหนูโดนปิดกั้นค่ะเมื่อก่อนไลฟ์สดหวยเราคนดูเป็นหมื่นนะโอ้โหก็ท้าสักชุดนึง โหยหิวหิวโหยขอให้ถูกเด้อ โอ้ อยากกินหมูกระทะชาบูบ้าง โอ้อยากได้ อยากได้โชคได้ลาภบ้าง นะโหยหิวหิวโหยขอให้มานะ ใครจะด่าล็อกช่างแม่มันให้ถูกไว้ก่อน เออใครจะด่าล็อกเลขอีเจฟองเบียร์ใครจะด่าช่างแม่งมันกูเอาเงินไว้ก่อนตอนนี้ เออมึงล็อกไงก็ล็อกไปเถอะ ขอให้เลขเจฟองเบียร์มานะจ๊ะ โหยหิวหิวโหยอยากกินลาว เออ มาค่ะสี่ขอให้มาเนาะโหยหิวหิวโหยอยากสั่งหมูกระทะสักชุดหนึ่งใครจะด่าอีเลขอีเจฟองเบียร์ล็อกช่างแม่มันกูถูกไว้ให้ถูกไว้ก่อนนะ